สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเก่งกี้นะคะที่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ เก่งกี้เป็นที่ปรึกษาการขายค่ะที่ Ford พระประแดงในเครือบริษัท Auto Gallery ค่ะสำหรับวันนี้ด้านหลังเก่งกี้เลยค่ะ พามาพบกับ Nextgen Everest ค่ะ พามาให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ จะเป็นตัว 10 นะคะ รุ่น 10 และก็รุ่น Sport นั่นเองค่ะสำหรับ 2 รุ่นนี้ค่ะ สิ่งที่เหมือนกันนะคะของเขาค่ะ ก็คือเขาจะเป็นตัวขับ 2 Single Turbo นั่นเองค่ะ ตัวนี้เครื่องยนต์ 2.0 ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด 170 แรงม้าค่ะ และแรงบิด 405 นิวตันเมตรค่ะ ราคาจะจำหน่ายนะคะจะต่างกันก็คือรุ่น 10 ค่ะ ทางด้านนู้นนะคะ คันนู้นจะเป็นรุ่น 10 ราคาน้องจะอยู่ที่ 1,334,000 บาทค่ะ และมีสีจะจำหน่ายให้เลือกนะคะ ทั้งหมด 6 สีนั่นเอง สีดำ สีบรอนซ์และสีเทาค่ะ สีพิเศษเอาแล้วก็สีน้ำตาลอีกหนึ่งสีเป็นสีใหม่เลยนะ แต่ว่าไม่ต้องเพิ่มเงิน ส่วนสีที่ต้องเพิ่มเงินนะคะ 12,000 บาทเป็นสีพิเศษนะคะสำหรับรุ่น 10 จะเป็นสีขาวมุกและสีส้มนั่นเองสำหรับรุ่นสปอร์ตบ้างค่ะ รุ่นสปอร์ตนะคะ ตัวนี้มีให้เลือกด้วยกันค่ะทั้งหมด 7 สีเลยค่ะ ราคาจะจำหน่ายน้องเขาจะอยู่ที่1ล้านค่ะ464,000 บาทค่ะ 7 สีทั้งหมดนะคะ ก็จะมีสีดำสีบรอนซ์สีเทา สีน้ำตาลนะคะ และสีพิเศษค่ะ ก็จะเป็นสีขาวมุกและสีส้มเช่นกัน ราคาตัวรถบวกเพิ่ม 12,000 บาทค่ะ แต่รุ่นสปอร์ตค่ะ มีสีที่หลาย ๆ ท่านอาจจะชอบนะคะ ก็จะเป็นสีน้ำเงินนั่นเองค่ะ จะเพิ่มมานะคะเป็น 7 สี แล้วก็เดี๋ยววันนี้ค่ะเก่งกี้จะพาพี่ ๆ นะคะ มาดูเพื่อเปรียบเทียบกันนะคะว่า 2 รุ่นนี้ค่ะ เขามีความแตกต่างอะไรกันบ้าง เพื่อประกอบการตัดสินใจนั่นเอง แต่ก่อนไปรับชม ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เก่งกี้ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ เริ่มจากตัวเริ่มต้นก่อนละกันเนาะ ตัวเริ่มต้นค่ะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ Everest 10 นั่นเองค่ะ กระจังหน้าค่ะเป็นสีโครเมียมแบบนี้เลย แล้วก็ตัวกรอบนะคะของกระจังหน้าค่ะ รอบนอกเขาจะเป็นสีดำเงานะคะพี่ๆค่ะ แล้วก็ตัวรังผึ้งตัวนี้ก็จะเป็นสีดำด้านค่ะ รังผึ้งตัวนี้ค่ะของกระจังหน้านะคะ มีขนาด ตัวรูเขานะคะ ก็มีขนาดกว้างเนาะทำให้รับลมโฟลว์ได้อย่างดีเลยระบายความร้อนจากห้องเครื่อง พร้อมโลโก้ฟอร์ดขนาดใหญ่แบบนี้ค่ะ แล้วก็ไฟหน้าค่ะ ไฟหน้าจะเหมือนกันเลยทั้ง 2 รุ่น เขาเป็นไฟหน้า LED Reflector นั่นเองนะคะ จากโรงงานแบบนี้ และกันชนหน้าค่ะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ เขาก็จะเป็นตัวกันชนหน้าสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยค่ะ ชายกันชนสีเดียวกับตัวรถเช่นกัน ไฟตัดหมอกค่ะเป็น LED นะแล้วก็ตัวกรอบนะคะล้อมรอบตัวไฟตัดหมอกเขาจะเป็นสีโครเมียมนั่นเอง และสำหรับด้านหน้านะคะ อุปกรณ์มาตรฐานนะคะ ด้านล่างค่ะ ช่วงล่างนะคะ ทั้ง2รุ่นมีเหมือนกันค่ะ นั่นก็คือตัวห่วงลากนะคะ ทั้ง2ฝั่งเลยซ้ายและขวานั่นเอง มาต่อกันที่ด้านข้างตัวรถค่ะ ด้านข้างตัวรถเขาก็จะมีตัวคิ้วล้อนะคะสำหรับ Nextgen Everest ค่ะ คิ้วล้อเป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้นะ ขนาด 3 นิ้วค่ะ แบบเรียบแบบนี้เลย ก็ทำให้รถดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ล้อค่ะ ล้ออลลอยสำหรับรุ่น 10 นะคะ ตัวนี้เขาจะเป็นล้ออลลอยขนาด 18 นิ้วค่ะ ตัวแม็กของเขานะคะก็จะเป็นสีเงินแบบนี้เลย จับคู่กับยางกู๊ดเยียร์ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ 255 65 R18 ค่ะ แล้วก็สำหรับรุ่นนี้นะคะ ระบบการสะเทือนด้านหน้าค่ะ เขาจะเป็นระบบนะคะ อิสระปีกนก 2 ชั้นค่ะ พร้อมกับเหล็กกันโคลงนั่นเองนะคะ แก้มข้างค่ะ แก้มข้างดีไซน์ใหม่ค่ะ สไตล์ Next Gen ค่ะ รุ่นนี้กรอบด้านนอกเขาจะเป็นตัดด้วยโครเมียมค่ะ อะคริลิกคำว่าเทอร์โบเป็นเอกลักษณ์ของเทอร์โบเดี่ยวพร้อมกับครีบระบายความร้อนค่ะ และรุ่น Ten ค่ะ กระจกมองข้างรวมถึงมือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ กระจกมองข้างเขามีตัวไฟเลี้ยวด้วยนะคะ มือจับค่ะสีเดียวกับตัวรถดีไซน์ใหม่มาพร้อมกับระบบ Smart Keyless นั่นเองค่ะ สามารถล็อกรถและปลดล็อกรถได้อย่างง่ายดายเลยเพียงแค่มีกุญแจอยู่ที่ตัวค่ะ และราวหลังคาค่ะหรือบันไดข้างเป็นสีดำนะคะสำหรับทั้งสองรุ่นเลย มาต่อกันที่ด้านท้ายบ้างค่ะ ด้านท้ายนะคะ ไฟท้ายค่ะสำหรับรุ่น Ten เขาจะเป็นไฟท้าย LED แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็คาดท้ายจะมีตัวอะคริลิกค่ะคำว่า Everest แบบนี้ค่ะอะคริลิกตรงคาดท้ายจะเป็นสีโครเมียมนะคะสำหรับรุ่นนี้ฝาท้ายจะไม่ได้เป็นเปิดไฟฟ้านะคะ จะไม่ใช่ระบบ hands-free นะคะ ยังเป็น manual อยู่นั่นเอง แล้วก็ในส่วนของตัว ระบบการสะเทือนด้านหลังค่ะ รุ่น Everest ทั้ง 2 รุ่นนะคะ ก็จะเป็นตัว วัดลิงก์นะคะ เป็นพร้อมเหล็กกันโคลงด้วย ไปต่อกันที่ตัวสปอร์ตบ้าง สปอร์ตเริ่มจากด้านท้ายก่อนเลย เดี๋ยวให้พี่ตากล้องลองถอยไปไกลๆเนาะเพื่อที่จะได้ดูนะคะ ในส่วนของเปรียบเทียบตัวไฟท้ายละกัน ไฟท้ายของรุ่นสปอร์ตค่ะ คันสีขาวมุกค่ะ เขาจะเป็นไฟท้ายนะคะ LED Signature นั่นเอง สังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนว่าแตกต่างกันมากเลยเนาะ แต่ก็สวยนะ แล้วก็ตัวคาดท้ายรุ่นสปอร์ตค่ะ เขาก็จะเป็นตัว อะคริลิกเหมือนกันนะคะ อยู่ข้างในโครงเป็นสีบรอนซ์นะคะ มีโลโก้ฟอร์ดอยู่ตรงนี้ด้วยค่ะ แล้วก็มีตัวอะคริลิกคำว่าสปอร์ตนะคะ รุ่นสปอร์ตค่ะ ทุกจุดที่ตัดกับสีรถนะคะ เขาก็จะตัดด้วยสีดำเงานั่นเอง ราวหลังคาค่ะ มือจับเป็นสีดำเงานะคะ ตัวนี้ ก็สวยงามมากๆเลยสำหรับตัวเทนเป็นสีเดียวกับตัวรถเนาะตัวมือจับค่ะพี่ กระจกมองข้างรุ่นสปอร์ตสีดำเงาค่ะแบบนี้เลย สิ่งที่แตกต่างกันค่ะนั่นก็คือล้ออลลอยนั่นเองล้อแม็กค่ะของรุ่นสปอร์ตนะคะเขาจะมีขนาดนะคะ 20 นิ้วแม็กก็จะต่างกันนะคะ สีจากเดิมเป็นสีบรอนซ์ใช่ไหมคะสีเงินตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนะคะจับคู่กับยางกู๊ดเยียร์เช่นกันค่ะซีรีส์ยางจะต่างกันซีรีส์ยางตัวนี้จะอยู่ที่ 255 นะคะ60 55 R20 ค่ะ สวยงามและลงตัวแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็รุ่นสปอร์ตค่ะ ต่างกันตรงที่มีอะคริลิกนะคะที่ฝากระโปรงค่ะคำว่าเอเวอเรสต์แบบนี้นะคะเป็นสีดำโลโก้ค่ะโลโก้ฟอร์ดก็ต่างกันนะคะ สวยงามแบบนี้แล้วแต่ชอบเลย แล้วก็จะบอกค่ะภายในนะคะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ ในส่วนของภายในกันบ้างค่ะ เริ่มจากตัวเทนก่อนขอโทษค่ะสปอร์ตก่อนละกันนะคะ ใกล้ที่ตากล้อง แน่นอนเลยค่ะสปอร์ตสปอร์ตสมชื่อจริงๆค่ะสำหรับภายในก็สวยงามแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็รุ่นสปอร์ตค่ะก็จะมีตัวเบาะคู่หน้านะคะเขาจะปรับนะคะไฟฟ้าได้ถึง 8 ทิศทางเลยค่ะสำหรับรุ่นนี้นะนี่เป็นเบาะหนังสีดำและปักคำว่าสปอร์ตค่ะที่พนักพิง พวงมาลัยค่ะพวงมาลัยไฟฟ้านะคะแล้วก็หน้าปัดดิจิตอลค่ะหลังพวงมาลัยมีขนาด 8 นิ้วค่ะรวมถึงจอกลางค่ะจอกลางรุ่นนี้นะคะก็จะมีขนาด 10.1 นิ้วพร้อมกับระบบ Sync 4A ค่ะแล้วก็มีระบบช่วยโทรฉุกเฉิน 1669 ให้ด้วยเมื่อเกิดอุบัติเหตุค่ะรองรับในส่วนของตัว Apple CarPlay Android Auto นะคะแบบไร้สายมี Wireless Charge ให้ด้วยนะคะเป็นเบรกมือไฟฟ้าค่ะปรับโหมดการขับขี่ได้ 4 โหมดค่ะ แล้วก็เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ 6 สปีด กระจกมองหลังสำหรับรุ่นสปอร์ตค่ะตัดแสงอัตโนมัตินะคะแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนนะคะอัตโนมัติ มีช่องเสียบ USB ให้ด้วยนะคะที่กระจกมองหลังนั่นเอง มาดูต่อกันที่รุ่นเทนบ้างค่ะ ราคารุ่นเทนเก่งว่ามันจับต้องได้นะ 1,334,000 บาทและได้รถ SUV ไปใช้ ให้ดูภายในค่ะ ภายในสำหรับรุ่นเทนค่ะ ไม่ขี้เหร่นะบอกเลย เบาะคนขับค่ะ ปรับไฟฟ้าเช่นกันนะ คนขับค่ะ 8 ทิศทางนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้ค่ะ และพวงมาลัยเหมือนกันเลยค่ะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าพร้อมปุ่มมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัย ตัวหน้าจอดิจิตอลค่ะ หลังพวงมาลัย 8 นิ้วเหมือนกันนะคะ และจอกลางขนาด 10.1 นิ้วเช่นกันค่ะ ประมาณนี้เอาคร่าวๆละกันเนาะสำหรับตัวสปอร์ตแน่นอนค่ะ ออปชันเขาก็อาจจะเยอะกว่านะคะ รุ่นสปอร์ตค่ะแอร์นะคะเขาจะเป็นอิสระแยกซ้ายขวานะคะให้ แล้วก็ระบบความปลอดภัยค่ะ ทั้ง 2 รุ่นน้องมีเหมือนกันเลยค่ะ ระบบความปลอดภัยมีถุงลมนิรภัยให้ทั้งหมด 7 จุดเลยค่ะ ระบบเบรก ABS ค่ะ กระจายแรงเบรก EBD และระบบ ROM ป้องกันการพลิกคว่ำค่ะ ระบบ ESP นะคะเสถียรภาพการทรงตัวและระบบนะคะ Traction Control ค่ะ ป้องกันล้อหมุนฟรีมีมาให้ พร้อมกับระบบ HLA ค่ะ Hill Launch Assist นะคะ ช่วยออกตัวบนทางลาดชันก็มีให้เหมือนกันค่ะ แต่พิเศษอีกนิดนึงสำหรับรุ่นสปอร์ตค่ะ รุ่นสปอร์ตเขาจะสามารถซื้อแพ็กเกจเสริมเพิ่มได้นะคะ ในราคา 60,000 บาทค่ะ แพ็กเกจเสริมตัวนี้ก็จะเป็นระบบต่างๆนะคะ เป็นระบบเทคโนโลยีช่วยขับขี่ขั้นสูงนั่นเอง เขาก็จะมีกล้อง 360 องศามาให้ค่ะ และอัปเกรดนะคะ ในส่วนของหน้าปัดดิจิตอลค่ะ หลังพวงมาลัยนะคะ จากขนาด 8 นิ้วเป็น 10 นิ้วนั่นเอง แล้วก็จอกลางค่ะจาก 10.1 นิ้วค่ะ จอกลางก็จะเป็นขนาด 12 นิ้วนั่นเองค่ะ ยังไงฝากพี่ๆไว้ด้วยนะคะ ในส่วนของข้อมูลต่างๆค่ะ ถ้าพี่ๆต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถทักหาเก่งกี้ได้เลยนะคะ เบอร์โทร ID Line สามารถทักทายมาคุยกันได้สอบถามโปรโมชั่นในแต่ละเดือนปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์สอบถามเงื่อนไขต่างๆยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกๆท่านเลย และพี่ๆท่านใดสนใจ Nextgen Ranger หรือ Nextgen Everest สามารถทักหาเก่งกี้ได้เลยนะคะ ตอนนี้เปิดรับจองทุกรุ่นแล้วนะคะ อย่ารีรอเลยค่ะ รีบจับจองเป็นเจ้าของกันได้แล้วนะคะ ในวันนี้สามารถเข้าไปรับชมรูปแบบการตกแต่งเพิ่มเติมในส่วนของตัว Next Gen นะคะ Ranger เพิ่มเติมได้ที่ YouTube Channel และทางเพจ Facebook Promotion Ford by เก่งกี้ค่ะ รับชมแล้วช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เก่งกี้ทำในคลิปถัดไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ ถ้ามีอะไรผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะคะ ข้อมูลตรงไหนไม่ครบถ้วน สามารถค่ะพิมพ์คุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ใต้ EP นี้เลยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย